สวัสดีค่ะ YouTube ทักทายทักทายนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เอฟ ซี น้องหลานะคะ พี่พ่อก็จะมานั่งเว้าอีกมื้อนี้นะคะ อยากเว้าอยากเว้าอีกคือเก่านะคะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะ อี พี ห้าของน้องหลานะคะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่ม อี พี ห้าของน้องละน้องหลานะคะ อี พี ห้านะคะ อี พี เอ้ยบ่แม่น อี พี ห้าห่วยเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นผิดผิด อี พี เจ็ดค่ะนะคะ ตรงกับวันที่ห้านะคะห้าตุลานะคะห้าตุลานะคะ ตรงกับวันเสาร์ค่ะนะคะ อี พี เจ็ดค่ะนะคะพี่พลอยลืมนะคะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มเด้อค่ะนะคะ พยายามเข้าไปในกลุ่มล่าลำละครแฟนเพจนะคะ ล่าลำละครแฟนเพจเท่านั้นนะคะ หมายเลขบัญชีของแอดธวัชชัยค่ะนะคะ ธนาคารกสิกรนะคะ มันจะมีอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ พยายามเข้าเพจอย่างเดียวนะคะบ่ต้องเข้าเพจอื่นค่ะนะคะห้ามเข้าเพจอื่นเด็ดขาดนะคะนะคะห้ามเข้าเพจอื่นนะคะอ่าเข้าไปในเพจล่าลำละครแฟนเพจเท่านั้นเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะอ่านะคะ จะได้แบบทุกคนจะได้แบบหัดเข่านะคะหัดเข่านะคะ จะได้เข่าได้ทุกคน เขาได้ทุกคนค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ พยายามหัดเข่าเด้อค่ะนะคะอย่าว่าตื่นบ่ใจว่าจะบอกว่า เขาบ่ได้เขาบ่ได้ให้คนอื่นเขาให้ให้เขาให้นะบ่ต้องค่ะนะคะ เพจน้องจะได้เติบโตนะคะ เพจน้องลาจะได้เติบโตนะคะ พยายามเขาเพจทุกนั้น สังเกตเบิ้งนะคะ เอฟ ซี สังเกตเบิ้งทุกคนเด้อให้สังเกตเบิ้งนะคะ ทุกวงเขาทุกวงที่ว่าเขาเปิดกลุ่มปิด เขาไล่กลุ่มปิดกัน เขาทำผู้จัดกลุ่มปิดกัน เขาจะเข้าไปแค่เพจเดียวค่ะนะคะ เขาบ่เข้าไปต่อต่อกันเลยนะคะต่อต่อกันเขาบ่เข้าค่ะนะคะบ่ใช่ว่าเข้าไปคนนั้นคนนี้เขาให้เขาให้บ่แม่นค่ะนะคะ เขาเข้าให้ของใครของมันเลยนะคะ เข้าไปในเพจเดียวนะคะ เอฟ ซี พยายามทำแบบนั้นเด้อค่ะนะคะเพจน้องหลาจะได้เติบใหญ่เนาะนะคะ เรามันทุกเงินทุกบาททุกสตางค์จะได้เช็คได้ค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะถ้าพูดว่าอ่าน้องหลาเอ เอฟ ซี ซื้อสองบัตรนะคะ ซื้อสองบัตร อ่าพี่พลอยบอกก่อนนะคะซื้อสองบัตรนะคะ ซื้อสองบัตรพูดว่าบางคนก็ให้อ่าบัตรละบัตรบัตรละร้อยห้าสิบนะคะสองบัตรละสามร้อยนะคะบางคนให้สามร้อยซื้อแค่สองบัตรเนาะเขาให้ต่อสามร้อยนะคะ พยายามเข้าไปในเพจน้องหลาเลยนะคะสามเงินสามร้อยนี่นะคะ ถึงถึงมือน้องหลาเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ พยายามเข้าไปในให้ถึงเพจนะคะ เข้าไปนะคะ เข้าไปในเพจนะคะอาล่าลำละครสองใบนะคะสามร้อยนะคะ เงินถึงน้องหลาหมดเลยค่ะนะคะ เอฟ ซี เงินถึงน้องหลาหมดเลยนะคะ พยายามทำแบบนั้นเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ พยายามทำแบบนั้นเด้อนะคะ เขาให้เป็นค่ะนะคะ พวกเขาอยู่น้องกันมาปีกลัวแล้ว พวกเขาอยู่อยู่น้องกันมาปีกลัวแล้ว พยายามเขาให้เป็นเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ พยายามเขาให้เป็นนะคะ มันบ่ได้ยากเลยนะคะตะกี้ เอฟ ซี ก็เว้ามาบอกว่า อ่าผมเข้าแล้วนะครับ เข้าไปรอในกลุ่มแล้วเข้าง่ายค่ะนะคะว่าแต่เนี่ยผมเข้าไปในเพจเลยว่าแต่เด็ก เออเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อจักใบบ่จักสิบใบหรือว่าจักใบนี่แหละเอ่อ เอฟ ซี บอกมาอยู่ เพิ่นซื้อว่าสิบใบหรือจักใบนี่แหละผมไปรอในกลุ่มแล้วครับว่าแต่เด็กเราก็ให้พวงมาลัยน้องอีกต่างหากว่าแต่เด็กนะคะ เออนะคะ นั่นแหละนะคะ ทั้งทั้งแอดมินเขาแอดมินนะคะทั้งบ้านฮักเขาเช็คได้นะคะพยายามเข้าเพจค่ะ เอฟ ซี พยายามเข้ากลุ่มกลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มค่ะล่าลำละครแฟนเพจเท่านั้นเด้อค่ะนะคะทักไปในเลขบัญชีของแอดธวัชชัยเลยค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ มันจะได้แบบ มันจะได้สบายใจนะคะน้องจะได้สบายใจว่าเงินเขามาจังใดจังใดนะคะอ่านะคะ เราทั้งพอฮักไม่ฮักทั้ง ยู เอส เอ กันเด้อนะคะก็พยายามเข้าไปในทั้ง อ่านะคะ อันนี้พ่อยบ่ฮู้นะคะพ่อยก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่ามีหลาย ๆ คนบอกมาพ่อยก็บ่ฮู้เด้อค่ะนะคะ อันนี้เนาะบ่เป็นหยังค่ะนะคะ อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงจะคุยกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ไว้ใจกันแล้วเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะพี่พ่อยเบิ่งๆนะคะ เออเมื่อว่าครั้งที่แล้วเอาอย่างบัญชีอยู่ก็ของแอดต้นเนาะอยู่ๆไปไปอยู่ไปแอดธวัชชัยก็เลยงงนะคะ เขาก็คงที่มีอีหยังกันนั่นแหละนะคะเขาคงที่มีอีหยังกันนอกๆในๆหูกันหูอีหยังกันนะแอดธวัชชัยถึงเอาไปเฮ็ดเองนะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ พยายามเข้าเพจอย่างดีอย่างเดียวค่ะ เอฟ ซี นะคะ พยายามเข้าเพจอย่างเดียวนะคะอย่าเข้าอย่างอื่นค่ะนะคะ ล่าลำละครแฟนเพจเท่านั้นเด้อพยายามเข้าเพจค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะพี่พ้อยขอเตือนนะคะ พยายามเข้าเพจค่ะ เข้าเพจไปโลดนะคะ เข้าเพจเลยนะคะ มันจะได้แบบว่าจะได้แบบเช็คได้ค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ เข้าเพจเด้อค่ะนะคะ ล่าลำละครแฟนเพจเท่านั้นค่ะ